ไป ไป 3 2 1
โอ้พี่อีกตัวหนึ่งคนละตัวคนละตัวพี่
นี่
น้ำผมตัวหนึ่งโอ้
โอ้ปลาใหญ่มันต้องให้ผู้เฒ่าจับเนาะ สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พ่อครับอีสานออดหลอดนะครับผม มื้อนี้มาพ่อมาไข่ตุ๋น เหมาสาครับผมเหมาสาอีกตามเคยมื้อนี้เป็นวันหยุดกับทีมงานเนี่ยครับเพิ่นล่วงหน้าไปแล้วครับผม ไป นี่ตัวหนึ่งสิพาไปมุดน้ำ <laughs> โอ้ทีมงานไปพุ่นแล้วครับ เหมาสามือนี่สาใหญ่เติบนะครับผมเป็นสาขุดใหม่แต่ว่าบ่ทันได้ลงหลักมาหลายปีละ ลุงแบ่งเพิ่นว่ามีของใหญ่แล้วก็มีปลาสลิดตัวงามว่าซั่น ไปเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าสิออกมาเป็นจังได นี่ FC ตัวน้อยนะครับผม FC โอ้ FC
เราได้ทายเด้อเราทาย
ไป ตกหลุมอึบอึบ ไปลง พอนมองแล้วได้นี่บ่ลงบ่ ลงจ้ะ ลง ลงไป ถึงแล้วครับผมพี่น้องครับ โอ้ ทางสิคุกขาแน่จังหน่อย โมมีห่มเนาะ
เรียกผมอยู่ฝาก
ห่มนี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวเลย โอ้นี่ครับผมมาครับบ่าวแก๊งใช่แนวครับผม
ครับผม
เห็นหน้าเห็นตานี่ตี
โอ้เดี๋ยว ดีครับผม
โดนแล้วหายหน้าหายหนวดไปใส่ <laughs> โอ้มือนี่บ่าวแก๊งใช่แนวเขาขี่รถมอไซค์มาเลยครับผมพี่น้องครับ มา นี่แหละครับคือสา ถ้าเขาจะลงนะครับ มาดูกับลุงแบ่งแล้วมือนั้นมานั่งจอบ กับบักไข่ตุนอยู่ ไปย่างหน้ามึงตุนลงไปย่างมึง
ไปแล้ว ลงมาแล้ว
ลงไป ตั้น ลงไปย่างหน้ามึงตั้น
มันลงวะ
ลงไปทางกลางเลย
บ่เด้อตาย
<laughs> เบาบานเท่าครับ
สวัสดีครับ
เล่นน้ำแล้วมึงเล่นเร็วหน่อย
ลุงแบ่งมาท่านมาเถ่าแก่ไปใส่
ฮะเธอแกเป็นคนดี
เถ่าแก่เข้า เถ่าแก่ไปขนดินนะครับ
เธอแกว่าผม
ไปแลนรถขนดิน
ไปกับรถละมกตัว
รถจกบ่ โอ้ยปลาสลิดตัวใหญ่บ่เนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมพี่น้องครับ
มาเหรอ
<laughs> มันกันนี่มันมักลงน้ำ โอ้มาปุ๊บมาพร้อมหนวดครับผม ลาบ อันเขาเอิ้นว่าลูบปากมาเลยเนาะ
ลูบปากมาเลยอ่านกินเลยอ่านกินเลย
อ่านกินเลย
อ่านกินเบาแก่ง
ครับผม
เพราะว่าให้เพิ่นโตหารเห็นโตหารอย่างดีเลยเลย กันเพิ่นบ่มาได้เฮา3 คน 4 คนมันหนัก
มันหนักว่ะ
แม่นบ่
ก็เลยต้องตัวเรามา
บ่ได้ตัว บ่ได้
ส่วนมาสิ
ส่วนมาซื่อๆคนอย่างสิส่วนง่ายเลยนั่นก็ได้ ยูทูบเบอร์เฮาครับพี่น้องครับ
เฮ้ย
จุ่มข้างล่างเข้า
ลงมาบดลึกดอกค่อยๆย่างลงมา
ผมลืมบอกเจ้าอีแหล่มานำ
นี่ครับผมพี่น้องครับ เอาพักคืนแล้วเรียบร้อย 3 2 1
เดี๋ยวรู้อันมันมีป่ามันจะไป
ไปตุนไปงมเร็วลงไปงม ฝึกดิ้งหน่อยอ่ะว่ายน้ำก่อนครับผม ไป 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 เพิ่งเคยเล่นน้ำ 3 2 1นั่นละพอดีพอดี ก็ยังแหลมไป
ทองมาสูบ
ขึ้นเลยลุงแบบ ว่านแรกก็เหี่ยวซะแล้วบ้าง ใช่ละโตป่ะ ไอ้ยะ วันแรกก็เหี่ยวซะแล้ว
โอ้ป้าบักตุนลงน้ำเนี่ย
พาลงสองรอบแล้ว เอาเปล่า3 2 1ปึ๊บ อันนี้เขาเรียกว่าทุ่มสุดตัวครับผม ยังพอทันเห็นโตอยู่ครับผมพี่น้องครับ โหทั้งพุ่นใดละตัวหนึ่ง FC เขาเลยเหงาเลยมาได้เสียเลยว่าได้ป้า
ป่ายังสื่อ
แล้วครับผม
คนมาเสือดครับ
โอ้ยภาษาข่อยผมยัง
เอ้ย
เงินก็บ่ได้เสีย
เมาน้ำดอก ของบ่ได้เสียเงิน มันอยู่ไกลบาทพอด น้ำคนเสื่องกันไหลลงบานไหลลงสระ ไปครับผมพี่น้องครับขึ้นแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เสีย250ผ้าปลาไข่ตุนมาอาบน้ำ <laughs> ไปหาไม้ไหมครับผมไปตั้งหลักก่อน ครับเอ้า ใหญ่ไหมไปใส่มาใส่ผ่านนี่
สระในตำนาน
สระในตำนานอีกแล้วไปครับผมพี่น้องครับมา โอ้ย ใหญ่ ใหญ่มากสระในตำนานคือเก่าครับผมพี่น้องครับโอ้ย คุณ โอ้เจ้าของสากับบ่สูบน้ำออกกันแน่เนาะ
น้ำบ่เลิกน้ำบ่เลิก
น้ำบ่เลิกท่วมหัว
นี่เพียงนี่เพียงนี่
ท่วมหัวรีบขึ้นเข้าละ
ลงแล้ว
ว่า
อ่ะนี่ครับผม
ลงเด่นแล้ว
เอาขึ้นมาหลายโต้แล้วติท่าน
บ่ได้กินประตู
บ่
ไม้ครับผม
โอ
ห้อยตีนคือสิหลายเด้อ
หาเอียน
เอาละครับผมพี่น้องครับนี่ สานี่ในตำนานลึกเด้อนี่
บักโลมีบ่ตามกว่าหา
มีใหม่บ่นี่ มีใหม่บ่ไอ้เจ้า
บอกโลมีบ่ต่ำกว่าหาว่าท่าน
ครับผมเดี๋ยวสิหลุดกันครับผม
ฮะ
นั่นไม่มีแต่
งุ่มคน
เอาแล้วบาด
เอ้าปิดตีน
ป้ายังอ่ะ
ปิดตีนเลย เหยียบตีนเลย
ป้ายังเงือก โอ้
เหลือแห้งวันได้ใส่
นางเงือกยังบ่เป็นตาอยากตากินนะแท้
หินตัวนี้
มาเจ้าได้กินข่อยใน วาสนาเจ้าเลยเด้
ให้ลุงแบ่งเพิ่นเด้อ
เฮ้ยเสียฟันหยัง
ออกบ่ได้เด้บ่
มันเป็นหิน นี่มันเป็นหินไม่โขดกระถางสิดอก
โอ้ยไปแล้วโอ้ยโหดเบิดแล้วหำลุงแบ่งว่ะ
แน่นอน
นี่ที่คือจึงโหดคักแท้ลุงแบ่ง
เมียน
อุ้ยนั่นโอ้ยนั่นมันบ่เข้า
โอ้ยนั่น
บ้านใส่
โอ้
มันบ่เข้าเฮียยังไง
บ่แล้ว
พี่ทั้งพี่มันเพิ่งอยู่พี่
เปิดแนวใด โอ้ย
โอ้ยกลางปางอยู่
ปลาเพียฟังเต็มอยู่
ใช่อยู่หรือพัง
หอยก็มี
กลางปางเลย
มันนี่เนี่ยมันค่าพากิน
อะไรทั้งไต่กัน
นี่จะพาหินไปเหรอ
เนี่ย
บ่สู้หรอมันป่ามันขึ้นมาหากินน้ำนี่
ไม่กินน้ำดอก
เดี๋ยวอย่ามาไก่ไหนหนีเนี่ยห่วยมานี่ คนเดียวป่ะ
เอ้าก็มันคนละโตแลนไปด้วยกัน
โอ้มันคนละโตหาเอาไว้ที
โอ้
ไม่หยาดเขาอยู่
อู้ ปลาดุกเอาเนี่ยบ้ามีอีกเด้ข่อยซุ่นอยู่พี่เด้ซุ่นอยู่หมองลุงเบีย
คนละตัวป่ะหรือว่ามันแลนไปหากัน
คนละตัวสิเขาว่าไปเลย
เออ
ไปเอาทางมาเนี่ย
ทางแดงพุ่นทางหลัง
นี่คือลอยไปพุ่นละมัน
พอขึ้นซะขึ้น คุ้มแล้วคุ้มแล้ว ตัวเดียวก็ น้ำค่อยบกแล้วล่ะ
เอาตัวนี้ขึ้นบกเลยเลย เปิดป้า
โอ้
เปิดป้าออกเลยได้ถังนั่นบ่บาดนั่น
มาเปิดให้เน็ตที่ล่ะ
ได้ป่ะ
นี่ เดี๋ยวสิล่ะ เดี๋ยว
ได้ล่ะ
เออเอาใส่ลงไป
บอกอีกซะอันนี้เจ๊อหย่างดอกก็ได้
ปลาดุก
เอียง
ยังบ่ได้อีหยัง มันมีเด้มีสองตัวยังว่ามันซุ่นอยู่ตัวหนึงตัวบ่ใหญ่แห้งดอก
เออ
ตัวงาม
ไปใช่ละ
นี่ปลาดุกเปียฟัง
เออโอ้ได้เขาแล้วเว้ย
โอ้
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
อยู่นอกเทป่ะ
ฮะบ้าอยู่ในแหอยู่
มันออกแล้ว
มันสิออกไปหู
เร็ว
ปลาดุก
กล้าเตะเหยียบหัวหาง
บอกเขาเจ้านิ้วอะไรดอกตัวเดี๋ยวคอย
อี
ไม่เอา
ไอ้นี่ นี่เหยียบมาให้กันนี่
โอ้โหกระมุดแถว
โอ้
ไปใส่ละบัน
เลย
ย
ไปใส่ละบัน
เดี๋ยวนั่น
ปล่อยมันไปใส่
นี่
ไปใส่ล่ะ
เฮ้ย ปล่อยมันไปหยัง
นั่นออกไปดอกอีหยัง
โอ้ย
อีหยังอ่ะ
ปล่อยมันไปหยัง
เอา
เฮ้ย
ฮะ
เจ้าปล่อยมันไปหยัง
จับบ่ถนัด
โอ้ย
เอาอีกอันนี้
ไปใส่หนอโอ้นี่ดิ อยู่
โอ้พี่อีกตัวหนึ่ง
น่ะ
คนละตัวคนละตัวพี่
นี่ เอาตัวนี้
น้ำผมตัวหนึ่งโอ้
หลง
หาไหน
เออได้ละ
เดี๋ยวมันต้องหาหัวมันก่อนไหม
โห
ใส่
ใหญ่วะตัวนี้
หัวมันอยู่ใส่
ตัวนี้ใหญ่จังกึกเลย
ล่ะ
อย่าเหยียบตีกันตีหรอ
เสร็จละ
ในมือ
หาหัวมันอยู่
ได้แล้วบ่
นี่เหรอ
ไหม
รู้แล้วบ่จะไปทางไหน เห็นเนาะ
ใส่
นี่
หาตีเจ้าบ่
เออ
ใส่โอ้นี่
เออ
หัวมันอยู่ใส่
โอ้โหแล้วหัวมันอยู่ใส่
เจ้าเหยียบยังมันไว้
จักหางจักหัว
โอ้
คืนพอแล้วพอแล้วคืน
เฮ้ย
น่ะเก็บบอกว่ามันฟ้ามันเหลือยังบอกเขา
เปิด
เปิด
พูดอยู่
ถังเลย
ให้แน่เปิดให้แน่
เดี๋ยวนี่เหยียบป้าเขาได้อยู่เนี่ย
โอ้ว่านี่สามแต้มแล้ว
มาเปิดถังเลยนี่
เหยียบแล้วบ่
ฮะ
เหยียบแล้ว
เออไป
เอา โอ้ย
เออน่ะรุดออกแค่นี้ดอก
โอ้
เรียบร้อยแล้ว
เออ
เอา
ปีนละถัง
เกือบบ่ทัน เปิดค่อยๆเด้อเบาอย่าเปิดแห้งเด้อ
บ่ถังมาถังกว่านะ
เปิดค่อยๆเด้อ
โอ้ขึ้นซะคุ้มเลยละ
เปิดหัน
โอ้ยรถอีกเรียบร้อย
โอ้ โอ้ย
ไปซ้ำโอ้ย
โอ้ยได้ โอ้ย
คืนพอแล้วพอแล้วคุ้มแล้ว
อหย่างวะ
ว่าสิจับค่อยๆก็อย่ามันตาย
อหย่างวะ
ผมว่าสิจับแห้งก็อย่ามันตาย
โอ้ย
พี่ไอ้
เอาใหม่ครับผมพี่น้องครับ
พอบ่นอผ่านกูไป
เนี่ย
เดี๋ยว
ว่าจำได้อยู่อันหลังงอนมันสิเกตมันสิหลอดไปอันนึงจำได้อยู่ตัวนั้น
คืน
มันอยู่บนขี้ต้มเลย
ซะ
จะมองหน้าแล้วว่าขึ้นอยู่เพื่อนพี่น้องครับ
เอาละ
เดี๋ยวป้าเต้นผมจำได้อยู่ครับผม
หลอกแค่เนาะ
หลังขอตอมันสิเกตมันสิเลินไป
หัวมันอยู่ข้างนอก
อันหนึ่ง
หางมันอยู่ข้างในเจ้าเหยียบหางมันไว้
เฮ้ย
นี่กระสั้นความหนึ่ง
โอ้ย ไปหาแนวมาขังป่าเนี่ยไป บาดเอ้ย
บ่ขางใต้เลย
กินดอกใต้บนดอกป่าน
เดี๋ยวมาบ่หลับบ่เดี๋ยวมาเขาจะ
สายมีแต่สายกินอย่างอย่างนอกมีแต่หิน
ไปหาแนวมาขังป่าเนี่ย
ตานี่เพิ่นมาถึงสุปีนี้
เป็นยังไงของเต้าเป็นยังไง
ก็ใส่เบ็ด30ขั้นจากองศาขึ้นว่านี่
เอาว่าแข็ง แม่นแล้วใส่เบ็ดกินเบิด
โอ้พี่ ลุงแม่งอยู่นี่เด้อ
ถือหลังแล้ว
ปล่อยไปเลย
หอตีนผมอยู่เมื่อกี้
ย่ามพ้นแล้วถือ
ขอเอาปลาดุกก่อนครับ ดุกตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ แต่สั่งบอกอันนอกมันต้องเอาหัวลงเนาะ อุ้ย
เมื่อยเดี๋ยวเดิน
มา เปิดกระสังให้เพื่อนเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดเด้อให้ได้ป้ามาก่อน เนี่ยผม
โอ้ตีแหอยู่ที่นี่พุ่นบ่
พูด เทื่อสิหาพ่อโอ้ยบ่แม่นตัวนั้นตัวนั้นใหญ่กว่านี้
บ่อยู่นี่แหนี่
นั่น ถ้าผมจับรุดแล้วปั่น
เอ้ายอมมันบ่
แต่
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
นี่เราบักไงเลยบัด
โอ้โอ้
บักไงเลยบัด
เบาเอาตีนไว้เอาตีนไว้
บักไงบักไง
ใส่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 ได้แล้วบ่เหยียบไปแล้วบ่
เอาตีนไว้เอาตีนไว้
ฮะ
นี่
เหยียบปากฉันทีล่ะ
ขึ้นมายัง ขึ้นมายังขึ้นมายัง
เดี๋ยวไปอยู่
โอ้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 
โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยปลาหยังขึ้นใหญ่ถึงมา
ฮะขวด
เอาเลยจับไว้เนี่ยจับไว้เนี่ย ปลาดุกใหญ่ต้องแบ่งปลาคอใหญ่ดิ
ได้เหรอ
นี่ ตัวนี้บ่แม่น
ดึงพื้นเดียวจะเต็มนองวะ
แต่ตัวใหญ่มีอยู่
สิงุ่มได้ว่ามันแข็งบ่แหน บ่ยันเข้า
บ่เก่งบ่เก่ง
โอ้ย
ผม
บ่
ว่าจะมาดูอย่างสั่นวะ
มันมีถุงมือดิ ถุงมือมันจับได้แบบนี้
เออ
ลอย
ไล่ส้นซื่อๆดิ
ลอยนอกแห
แม่นบ่
เดี๋ยวในเท้าก็มีอยู่
ในเท้าอยู่บ่
พี่อยู่พี่
ปลาหลายอยู่นี่
อยู่
โอ้ตัวใหญ่อย่าง
คุ้มค่าหน้าทาง ไปหยังวะ อิหยังวะ อิหยังวะนี่วะ
คือเหยียบบ่ถึงจะเถื่อ
คืองงแงงงแงงทุกอย่างบ่
ทุกอย่าง พอคือยังมีแต่ขวดหนัก เงินขวดสูบซ่าเขา
อันนี้เด็ดตัวหนึ่ง ปลาดุกตัว
ฮะ
ปลาดุกคือปลาคอใหญ่
จักเดียว
โอ้แหมันกว้างโพดเลย
โอ้ยปลาดุกงามครับว่ะ
ยังว่าบ่อยากมุดว่ะ บ่อยากมุดยังว่าคันมุดแล้วมันได้ป้าจังว่า บ่ได้ปล่อยเล่นคือคนลางคน
เอาแหออกเบิ่งติล่ะแล้วก็มุดเล่นเบิ่งอ่ะ
บ่แม่นเด็กบ่แม่นเด็กหน่อยเด้ว่าสิเอาขึ้นมาแล้วก็ปล่อยทิ่ม
อันพี่เหลือขอโทษได้ปะ
เอาได้อยู่ครับ
โอเคครับผม
เศร้าบ่เนาะ
เศร้าบ่เนาะอุ้ยลุงแม่ง
ยังล่ะ
ผมเหยียบหลังมัน
อยู่ไสล่ะ
ในตีผมในตีผมเร็ว
บ่หลังป้าบ่
บ่นี่เออ
หลังมัน
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เอา
เฮ้ยปลาคอปลาคอปลาคอ แต่บักไงเหยียบอยู่เด้อ บ่แม่นตัวนี้ได มันไปค่อยๆไปจังซี่ได้ไหม
เหยียบถือก็โตเลยแหมันกวางวะ
แหมันยาวเจ้าต้องดึงตีนเขาไปใกล้ๆ ถ้าลากแหมันยาวแห้งได้น่ะ12 ศอก มึงตัวใหญ่ปานใด เออนี่รุ่นนี้ละแต่ว่าบักใหญ่นี่ผมบ่ได้เหยียบตัวนี้เด้
แม่บ่ได้เหยียบจะเหยียบหยังใส่มันก็ตัวนี้ตัวเหยียบ
บ่ ตีนรูปถือบ่แม่นตัวนี้โอ้ยปลาดุกว่ะ ปลาดุกครับผมพี่น้องครับนี่ อู้มีตัวงาม
บ่ต้องใหญ่หนึ่งไหนสุน
โอ้เดี๋ยวมีปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
ขอใหญ่ขอใหญ่อยู่บุญครับผมเดี๋ยวปลาดุกใส่กระชังก่อน
เออ
อยู่ยัง
เออ
อยู่
อุ้ยเบาเอากระชังมาใส่ปลาเข็งไงเนี่ย
อยู่บ้าน
เออ เออ
กล้องอยู่ใส่
ตัวเดียว
เออ
นอ
ฮะโอ้
กล้องอยู่
เออ
ยเอ้ยจะคอยไทยเอาโอ้ยตัวนี้บ่ต้องเอาก็ได้ดอก
ใส่นอ กล้องอยู่ใส่นอ
เอาไปไทยข้างใน
กล้องอยู่ใส่นอ
ช่วยแน่
นั่นละตอนนี้กันละ
กระชังเอาศพลงข้างล่างเอาศพเออศพมันที่มันทั้งที่
เออมุดมุดมุด3 2 1
3 2 1
เดี๋ยวกันใจอยู่
ฮึบเฮ้ย
ฮึบ เอ้
นี่อย่างคือจับ
ย เอาจะว่า
ฮะ
เราจะเห็นหลุดบ่เอา
นี่อย่างคือจับอะไร
จับไรซื่อๆนี่นะ
บ่
ตัวนี้เหรอวะ
ฮะ
เป็นตัวนี้แหละสูบไปสูบมา
เออตัวนี้มันเรียน
มังเกตมันก็หู
แต่มันมีตัวหนึงอยู่นอกแหนั่น
โอ้ย
แอนส้น
เรียบร้อย
เฮ้ย
ตรงไง
ยก
มังเกตมันเนี่ย มังเกตมันเนี่ย
เมื่อกันเด้อ คอยเมื่อกันเด้อ
คุ้มหรอวะ
ให้มึงขัดสันคอมันเนี่ย
ตัวนั้นละ ตัวนั้นละ
นั่นอีหลี
ตัวนี้แหละ
เออตัวนี้ละ
เฮ้ย
โอ้ป้าใหญ่มันต้องให้ผู้เฒ่าจับเนาะ โอ้ป้าใหญ่ต้องให้หนุ่มใหญ่จับเนาะ
นั่งควงอีสานอ่ะ
เออสั่นแค่นี้
เดียวเลยละ
เห็นว่าผมจำบ่เอาขึ้นในตอนแรกอ่ะ
ตัวนี้ละมั้งแล่นลงไปพุ่น
อืม
ตัวเดียวนี่ละเขานี่
บ่นั่น
โอ้โหบักเก็ตแดงครับผมบักเก็ตแดง
ดึงไปดึงไปรุดแล้วบ่
กันลงน้ำมันได้โหลดป้ายังวะ
ได้ซื้อเลยนะ
นี่ตะก้อที่ไม่อยากลง
โอ้ย
นั่น
มันพ่อดอกผมบ่อยากลงเนาะ
ถ้าลงมันได้โหลดนี่วะ
ลงแล้วก็หนาว ครับผมพี่น้องครับ นี่ละโตเมื่อกี้ละที่มันบุยใบบุยใบที่มันขึ้นลุงแบ่งละวานโอ้ยลุงแบ่ง หลุดเดียวกันเด้ออยู่นี่แฮเดี๋ยวขออยู่นี่แฮนี่แฮหลุดเดียวกันเดี๋ยว โอ้ดุก ตัวบักใหญ่ ในตีนตัวหนึ่ง
ลงแล้วบ่ ลงสุดยัง
เหยียบมาดู
เออไล่ไปอยู่ หา อะไรคือปี
ตัวนี้ปลาคอว่ะ แต่ว่าปลาดุกไปทางนั้นน่ะลุงแม่โอ้ปลาหนองแฮนี่ว่ะ แฮพันมันซื่อๆเออเมืองแน่คนเขาหมาน
จับได้สิ อืม
คักอยู่ดอกเพิ่น
ดอกแห้เขายังจับได้เนาะ
นี่เพิ่นคัก
อู้น้ำเย็นเสยครับผมพี่น้องมื้อนี้ อิหยังวะ
จะเป็นรุ่นเดียวกันหลายเนาะ
มือบ่ลงน้ำจะมันบ่เย็นเนาะ
มันอยู่ผู้เดียวตัวนั่นเนาะ คือของวาน
พักโยกก่อนครับผมพี่น้องครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินก่อนบานนี้ ไปครับผมพี่น้องครับขึ้นแล้วครับผมพี่น้องครับนี่ รู้สึกว่าป้าเหมือนแห้งปีนี้ ป้าหากินอย่างแห้งแต่ละสาที่เขาเคยได้มามันก็บ่ตรงเป่าคือทุกปีนะครับผม ไป หาอยู่เฮ็ดหาอยู่หาเฮ็ดกินกันบาดนี้ มาหาอยู่เห็ดอยู่เก็ดกินเห็ดกินแหละครับผมพี่น้องครับนี่ มา นี่เป็นก้อยป้านะครับผม ก้อยปลาตะเพียนนะครับผมแต่ว่าอย่ากินดิบเด้อพี่น้องเด้อ เขาเฮาก็ได้หุงแล้ว ต้มปลานะครับตัวนี้ อันนี้เป็นต้ม ชุกนะปลา เดี๋ยวใส่ผักลงแล้วกัน ยกขึ้นได้นะครับผม เท่านี้ครับผมขาดไปเลยเลยเกือบลงตัวละ ราชาชูรสเท่าครับผม ตำสมเท่ากับใส่ลงไปแล้วเด้ ใส่ตำสมแซ่บนะครับผมนี่ทงไห้ทงหน้าต้องแบ่งได้ยังมาเนาะ
ผักกระเด้าครับ
แนวไหนอีก สิใส่เบิร์ดเด้
สองเด้งสองเด้งเด้
สองเด้งเลย
สองเด้งได้หมดแดงได้ผักมากินกับครับ
โอ้
ใส่หมอครับ
สองเด้งเลย
ใส่หมอใส่หมอเลย นี่ตัวอุ้ย จัง
เอาจังสี่เลย สมเฮา นี่ได้ทั้งสมได้ทั้งขมเนาะ
ครับผม <laughs> จานครึ่ง
ลงแล้วเฮาก็เอาหยอดมันมากินกับก้อยครับผมพี่น้องครับ
สองเด้ง
สองเด้งเลยผมนี่ นะกินข้าวกินน้ำกันได้บาด กินข้าวแล้วก็แยกย้ายกันครับผม ต้มปลาใส่หมดแดงนะครับผมนี่ มา นี่ก็จะเป็นก้อยปลา ตำบักฮวงครับผมพี่น้องครับนี่มาใกล้เก็บ
มาครับผม
มากินต้มปลาก้อยปลากับตำบักฮวง
กินต้มปลาได้ไหม
อยู่เงินมันบ่แซ่บ
มาจากห้วยทับท่านคนนี้นี่ เบาแก๊งชายแนว
ครับผมฝากช่องนี้เด้อ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บๆไหม
จ้า
ลุงแบ่งกับตัวแต่เรามา
คันฝากซ่องคันผมถามนี่มีอีงามบ่
ต้องออกเสียงหายชาติได้ซ่อโซ่กับช่อช่าง
น้ำปลามาใส่อีกเดียวเบิด
น้ำปลาเหมือนกัน
เกลือมีมัน
พอ
ฮะ
ดีแล้ว พอดีพอดีพอดี
พริกป่นใส่ลงไป
ผักกระเดาลงในทั้งสมในทั้งมดแดง จังบ่
ตามสมตามสมแล้วเรา
เป็นไงแต่หมอหง
แต่หมูก็เสียบอยู่ ให้ก็บ่มีคนตำให้กินอยู่
ต้องเป็นคนเอาหมูแดงมาปล่อย
บ่ได้เอามาปล่อยเอามาใส่หม้อ
บ่ บ่ได้ย่างหาหนัก
กินข้าวนอกบ้าน
แบบคือเก่า
ได้ปลาคอใหญ่เมื่ออยู่ดอกบ่แก้มบ่ได้เมื่อต้มให้ แม่บ้านกินอยู่ดอก
เกือบแล้ว
ใช้ต้อง1,200
เป็นแห้งเลยเพิ่น ผู้ลางคนสิเลียนแบบโตเลย
อะไรอ่ะ
แค่ไหนสมัครได้
แต่ว่าเลียนแบบบ่สุดบัด เขาโหมแห้งมือเจียงโหม เลียนผิดหลอดที่บัด เจ็บไปตัว
แค่นี้เรามีสาวสำรองอยู่
ที่จริงก็บ่ได้สำรองดอก
เรียนว่า
ว่าสิไปเอาแขนสองคน
บัญชานี่บ่ได้ซ้ำ
เพิ่นมาเบิ่งอย่างดี ถามว่าชั่วบ่ชั่วเพิ่นว่าตัว มันแฮลงไปมีจิลี
ถ่ายลงปอกนะ
โอ้ยเจ้าที่มัน
ที่แรงดีตอนนี้
เจ้าที่มันเนี่ย
โอ้มันก็เกินไปอยู่เนาะ
อย่าว่าเด้อเจ้าที่มันก็ได้ อย่าไล่แบบไปก่อนแล้วว่าจ้องบัด
กล้าไปผูของเขาเนาะแต่น้องกระทิงยังบ่กล้า
โยงก็มีมาแล้วเดี๋ยวงัวแม่เดียว
แต่ยกใต้เข้าเรื่องแล้ว
ก็ลงซื้อมาไปเบิ่ง ซื้อไปเบิ่ง
งัวเราตัวละเกือบแสน
น้ำดังบ่
บัวบัว เอา
จับใส่เบี้ยไปดูจับเลยจับเลย
จับเนี่ยจับใส่ยัง
จับใส่โยนใส่ที่หลังโยนใส่ตัวไหนไม่ได้ใส่ก็ใส่
เดี๋ยวเอาเงี้ย
เอาเยอะ
ไปแล้วคุณตบไปแล้ว
โอ้ยเลย
โอ้เนี่ยใส่ถังเลยกบเนี่ยเจอปน
เอา มันไปมันเบาหูบนบัวเศร้าเลยมันได้เบา คุณไปเก่ง มา
เอาถังแดงมา
เอานี่ใส่แล้วบ่
เสร็จแล้ว เอา
ไปทิ้งใช่หรอวะ
เก็บโลดเก็บใส่โลด
เอา อันนี้
มาไปดูก่อนไปดูอีกคน มา
ได้
ไปดูหน่อยมา บาดจับใส่หันนี่น่ะ
หมอต้มไผเสียไปให้แมววะ ไปสิเต้ถึงได้
1 2 3 4 5พอดีปลาเข็งนะ
เจ๊ถุงไปเลย
คนละโต้ปลาเข็ง
ฮะ
เจ๊ถุงเลยเอาลงโอ่ง
ใต้มัน
มันก็อยู่เห็นบ่นี่มันดิ่น
เอาอีก
ไหนมันดิ่น
เออ
ไหนมันดิ่น
จับให้มันอยู่เลยจียายมันดีเห็นบ่น่ะ
ใครอยู่โทรศัพท์อยู่
โอ้ยจะเมียนบ่